เราคุยกันต่อในช่วงที่สองอีกนิดหนึ่งครับ ท่านผู้ชมแล้วก็หุ้นส่วนธุรกิจของ SRITHAI NETWORK ถึงกระบวนการการ รับประทานหรือการกิน FOOD MATRIX นะฮะหลายคนก็สงสัยหลายคนก็ลังเลว่า เอ๊ะมีปัญหาแบบนี้จะกินยังไงจะใช้ยังไงจะกินกี่เม็ดก็ถามว่ามันผิดไหมที่กินก่อนอาหารหลังอาหาร ในความเป็นจริงคืออาหารเนี่ยนะครับมันไม่ผิดหรอกครับกินพร้อมอาหารก็ได้กินก่อนอาหารก็ได้แต่สำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ย การกินก่อนอาหารในช่วงท้องที่ว่างเนี่ยการดูดซึมค่อนข้างดีแต่บางตัวเราก็ต้องกินหลังอาหาร นะฮะด้วยเหตุผลที่มีประกอบเช่นกันนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยหลายท่านก็อาจจะรู้จักก็คือ ตัวที่ ลดการอักเสบ นะครับภายในได้ดีก็คือไฟเพล็ก กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ดีอย่างผมอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังในตอนแรกนะฮะตอนที่แล้ว ใครบ้างที่ควรจะกิน เอาเป็นว่าใครที่คิดว่าตัวเองนะครับ ทั้งชีวิตออกกำลังกายยังไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงเลย หรือเคยออกเมื่อครั้งสุดท้ายตอนที่เรียนจบ และปัจจุบันนี้ต้องทำงาน แทบจะไม่มีวันหยุดหรือวันหยุดก็ไม่เคยได้ออกเลิกงานมาก็ดึก มีภาวะร่างกายอ่อนแอกลับมาถึงบ้าน เพลียอาบน้ำพักผ่อนนอนหลับเช้าตื่นแต่เช้ามืดเพื่อออกไปให้ถึงที่ทำงาน แต่ละวันคุณเจออะไรบ้าง อนุมูลอิสระก็ดีสารปนเปื้อนก็ดีร่างกายคุณถดถอยไปในแต่ละวันมากขนาดไหน บางวันไปทำงานไม่ได้ไปทำงานไม่ไหวก็ต้องต้องแบกสังขารไป จำเป็นที่จะต้องทดแทนการออกกำลังกาย เพราะไฟเพล็ก ให้พลังงานนะครับให้ภูมิคุ้มกันมากกว่าการออกกำลังกาย มันเลยไม่แปลกไงครับว่าหลังจากคนที่กินไฟเพล็กเข้าไปแล้ว ทำไมร่างกายถึงแข็งแรง มีพลังงานสำรอง เราเคยเดินขึ้น <coughs> บ้านชั้นสองเราเคยเหนื่อยเคยหอบแต่ตอนนี้ทำไมไม่เหนื่อย คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะ นะฮะโรคที่ไม่มีเชื้อโรค นะอย่างเช่นเบาหวาน ทำไมกินไฟเพกได้เพราะไฟเพกไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็ก็ยังไงเบาหวานก็ต้องออกกำลังกายไงครับ ถูกไหมครับ แล้วคนที่เป็นเบาหวานถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วตับอ่อนจะได้รับการกระตุ้นตรงไหนล่ะครับเพราะฉะนั้นหมอก็เลยต้องให้ออกกำลังกาย นี่คือกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ ทำการวิจัยที่เรียกว่านวัตกรรมออกมา เราจะเห็นได้ว่าเขาทดแทนให้เราทุกเรื่องครับตั้งแต่สารอาหารรวมถึงระบบ ภูมิคุ้มกันในร่างกาย นะฮะโรคที่เกิดจากการอักเสบเพราะฉะนั้นใครที่ควรจะกินทุกคนครับต้องบอกเลยว่าทุกคน ตราบใดที่ยังอยู่ในยุคที่ มีความเจริญและความเจริญมีความเป็นพิษและความเป็นพิษเนี่ยเข้าไปทำร้ายนะฮะคนเราหรือตัวท่านเองเนี่ยนะครับ แล้วท่านเองก็เพียงแค่ระลึกนึกถึงว่าจะออกกำลังกายแต่ก็ไม่เคยได้ออกสักทีเนี่ยนะครับขอให้นึกถึงไฟเพล็ก สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ มะเร็ง นะครับ จะกลุ่มไหนที่ไหนก็ไม่ได้สำคัญ ผมเน้นย้ำเลยว่า จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเม็ดเดียวเนี่ยคงไม่พอ เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดเนี่ยมีความจำเป็นในการที่ต้องเพิ่มเพื่อให้มันทำหน้าที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เร็วที่สุดนะครับส่วนลดการอักเสบเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาวะเกี่ยวกับลำไส้นะฮะหรือเกี่ยวกับ กลไกต่างๆของร่างกายที่จะต้องได้รับการดูแลจากระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมด นะจำเป็นมากครับที่จะต้องมีไฟเพล็กเข้าไปดูแล เอาง่ายๆผมสรุปโดยรวมก็คือว่า เป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของทุกท่านตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และภูมิคุ้มกันจะเข้าไปรักษาโรคให้ท่านเองร่วมกันกับยา ที่หมอให้ร่วมกันกับการรักษาที่แพทย์ดูแล และร่วมกันกับการทานอาหารในแต่ละวันของท่านนะครับ ในส่วนของตัวแคลโทนนะครับ หรือแคลเซียม เหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก นะฮะเกี่ยวกับกระดูกเหมาะมาก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ดูแลแค่กระดูกอย่างเดียวเยอะจริงๆนะครับตั้งแต่หัวใจ หลอดเลือด ลำไส้ใหญ่ เยอะเยอะมากครับ ถามว่าทำไมล่ะ แล้วมันเยอะขนาดนี้ถ้าเราไม่ได้เป็นเราจะกินได้ไหม ก็ต้องถามตัวเราก่อนว่าทุกวันนี้ ร่างกายของตัวเรา เรากินอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยองค์ประกอบของแคลเซียมที่เราจะได้เนี่ย มันมีบ้างหรือเปล่า ถ้ามีได้สักเท่าไหร่ ปีหนึ่งท่านเคยไปวัดมวลกระดูกไหมว่ามันถูกทำลายไปกี่เปอร์เซ็นต์ มาทราบอีกทีมารู้อีกทีก็ตอนที่กระดูกท่านเริ่ม ลดลงไปแล้ว โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผ่านการมีลูก ต้องเสียสิ่งนี้ให้กับลูกไป นะฮะสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ภาวะกระดูกก็เริ่มลดลง แล้วตัวท่านเองก็ไม่ได้เสริมอยู่ตลอดเวลา นะฮะการเสริม มีมากมายไม่ว่าท่านจะทานแคลเซียมทั่วไป ทานในรูปของอาหาร แต่จะได้เท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่ผมว่าท่านน่าจะทราบดีแล้วทานไปนานๆมีการก่อโทษหรือเปล่าต่อหลอดเลือดทำไมอยู่ๆมี หิน มีหินปูนเกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดของท่านเป็นปลั๊กแข็งๆและทำให้ทางเดินของเลือดแคบลง นั่นก็แสดงว่า แคลเซียมที่เราทานทั่วไปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มันถูกดูดซึมไปไม่หมด นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะขอแนะนำว่า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ให้ทานเลยสองเม็ด นะครับทานตอนไหนครับ หลังอาหารเช้าครับท่านผู้ชมครับ หลังอาหารเช้า เหตุผลที่ให้ทานหลังอาหารเช้าเนี่ยพอเวลาเราทานตัวนี้เนี่ยต้องไม่ลืมว่าเรามีตัวนำพาที่เรียกว่าเชปโรนโปรตีน นะครับเขาเป็นตัวนำส่งเหมือน คนที่ คอยส่งอาหารให้เราแต่เอาส่งถึงที่ว่างั้นเถอะครับ นะครับเมื่อมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะไม่มีตกค้าง เหมือนกับของทั่วๆไปและก่อโทษเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือด หัวใจ ที่หมอสั่งจ่ายเพราะมันจำเป็นจริงๆครับ แล้วภาวะร่างกาย รวมทั้งปัจจัยของโลกที่เป็นปัญหาที่ดูแลกันมายาวนานเหลือเกินที่ไม่เคยดีขึ้นต่อไปนี้ ต้องบอกว่าดีขึ้นจนหมอลดยาและบอกให้กลับบ้านได้อย่างน่าตกใจนะครับพอหลังจากที่ทานไปแล้วสองเม็ดหลังอาหารเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปก็คือคนเราต้องเดิน เช่นเดินไปทำงานเดินไปทำนู่นทำนี่เพราะคนเราเช้ามาทานอาหารแล้วคงไม่มีใครนอนต้องใช้ชีวิตประจำวันนะครับช่วงที่เราเดินนี่แหละก็เหมือนกับ เราได้ออกกำลังกาย นะครับ มันก็จะถูกดึงเอาไปวางที่หัวกระดูก แล้วก็ดูดซึม เพราะฉะนั้นการดูดซึมก็เลยหมดจดแล้วก็นำไปใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมไม่ใช้เก้าสิบเก้าอ่ะเสียเวลา เพราะมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆผมไม่มีตกค้าง นะฮะเมื่อมันไม่ตกค้างร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้หมดมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่เราก็จะมีมวลกระดูกที่เพิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น หนาขึ้น แปลกไหมครับที่คนเฒ่าคนแก่ นั่งพับเพียบ นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ นั่งได้ไม่เกินสิบนาที ยึด ข้อยึดเอ็นยึดเป็นตะคริว เวลาจะเดินก็มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นะฮะน้ำเลี้ยงข้อหมดสภาพอย่างนี้เป็นต้น กินยาเยอะอย่างนี้เป็นต้น ทำงานหนัก น้ำหนักกดทับกระดูกคนที่มีน้ำหนักเยอะๆนะบางคนกินผงชูรสเนี่ยกินเหมือนกินน้ำตาล นะครับต้องบอกเลยว่า ประเทศบ้านข้างเคียงเราเนี่ยที่ผมไปมาเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขากินผงชูรสเหมือนน้ำตาลเลยครับ พอเราได้คุยพอเราได้เห็นพอเราได้สัมผัสผมบอกกับ ผู้ชมเลยนะครับว่า เพื่อนบ้านเรานะครับ กระดูกพรุนกันตั้งแต่เด็กๆเลย สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยมวลกระดูกต่ำมากๆนะฮะเห็นแล้วน่าสงสารเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ตัวแคลโทนของเราเข้าไปมีบทบาทในชีวิตของเขาได้เป็นอย่างดี นะฮะหลายคนที่ได้มีโอกาสสัมผัสแคลโทนนะครับคนที่กระดูกทับเส้น นะฮะมีภาวะเส้นยึด อะไรพวกนี้นะครับกระดูกแตก หลายคนเดินได้หลายคนมีพัฒนาการดีขึ้นเร็วได้ เพราะปัจจัยที่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีพิษตกค้างและสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้หมดสำคัญที่สุดมันคงสภาพอยู่ในร่างกายของท่านเนี่ยได้มากกว่าสามสิบหกชั่วโมงมันไม่เหมือนกับยาที่เรากินไปทุกสองทุกสี่ทุกหกชั่วโมงเราต้องลุกมากิน แต่มันก็ทิ้งพิษเอาไว้แต่นั่นก็คือสิ่งที่ยังไงเราก็ต้องกินแต่พิษของมันก็จะถูกโกยออกไปหมดเพราะมีตัวต้านอนุมูลอิสระด้วยครับท่านผู้ชมครับ อีกตัวหนึ่งครับ <coughs> ตัวนี้สำคัญนะครับ ซีเพล็ก ทำไมเรากินวิตามินซีเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะฮะท่านผู้ชม จะซื้อที่ร้านขายยาจะซื้อจากบริษัทดังๆที่นำเข้าจากต่างประเทศ จะกินจากเอ่อผลไม้บ้านเรา แล้วทำไมมันไม่ค่อยได้อะไรเลย ทำไมร่างกายเรายังแย่อยู่ ผิวยังเหี่ยวยังหยาบ นะฮะเหมือนกับมุ้งลวดเลยบางคนบอกกินวิตามินซีแล้วผิวหยาบหยาบ ไม่ทราบว่าทำไม หลายท่านก็คงจะงงจริงๆแล้ววิตามินซีมีประโยชน์มากๆถ้าเป็นวิตามินซีที่ดีและบริสุทธิ์ หนึ่งมันจะช่วยเรื่องทำให้เสริมภูมิคุ้มกันของท่านให้แข็งแรง นะฮะสองดูแลใยคอลลาเจนให้แข็งแรงและสร้างมันขึ้นมา ท่านอายุเท่าไหร่ผมไม่สน แต่สนอยู่อย่างเดียวว่าเมื่อใยคอลลาเจนถูกสร้างขึ้นมาได้ ผิวท่านจะเนียนใส เต่งตึงกดตรงไหนก็เด้งก็ดึง นะฮะไม่ใช่จับทีก็เลือดออกติดมือซิบๆอันนั้นไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเข้ามาเติมเต็มได้ถ้าลองนึกภาพนะครับว่าวันนี้ถ้าเราจะกินส้มนะฮะคนเดียว นะฮะ คนเดียวเลยนะห้าสิบลูกส้มลูกขนาดเนี้ยส้มดีๆ ท่านกินไหวไหม ถ้าไม่ไหว นะฮะ แล้วอะไรเกิดขึ้นถ้าไหวแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ส้มทุกวันนี้มีสารเคมีไหมก็ต้องคิดเอาก่อน แล้วเราจะกินทีเดียวแบบนั้นได้ไหม เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในซีเพล็กหรือวิตามินซีเนี่ยนะครับหนึ่งเม็ดเนี่ยนะฮะ เหมือนท่านกินส้มที่บริสุทธิ์ชั้นดีเลยเนี่ย ห้าสิบผลแล้ว ถ้ากินสองเม็ดก็ร้อยผล เห็นไหมฮะและที่สำคัญนะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว ในกระบวนการการทำงานเขาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ ดูแลเรื่องระบบภูมิคุ้มกันดูแลปัญหาเรื่องหวัดดูแลปัญหาเรื่องไซนัสนะฮะดูแลปัญหาเรื่อง คอลลาเจนอะไรอีกนะครับเขายังดูแลในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดเหมาะสำหรับคนที่มีภาวะ เลือดหนืดที่ต้องกินยา นะครับ ที่ต้องกินยาก็พอได้สิ่งนี้เข้าไปร่างกายก็จะมีพัฒนาการดีขึ้นเร็วขึ้นเห็นได้ชัดมากๆบางคนเนี่ยยังไม่ทันหมดกระปุกเลยนะครับท่านผู้ชม อาการดีขึ้นเหมือนกับเล่นกล ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับ ว่า Food Matrix ไม่ใช่มายากล แต่มันเป็นมากกว่าที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ เพราะไม่ใช่มายากลไงครับเพราะนี่คือกลไกของร่างกายที่ได้จากนวัตกรรม Food Matrix นะครับ ตัวสุดท้ายครับ คือตัวนี้ครับสีดำๆวีว่า นะฮะ จุดเด่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จุดเด่นผมพูดเอาจุดเด่นๆแล้วกันนะครับในสามสิบสามข้อเนี่ยผมคงไม่ไปเล่าหมด จุดเด่นก็คือยับยั้ง นะฮะยับยั้งในเรื่องของ ความเป็นพิษหรืออนุมูลอิสระ ในร่างกายที่มี ค่าสูงถึง สองแสนสี่หมื่นสี่พันห้าสิบ เป็นค่าสกอร์แลกนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไปสามเมื่อสามารถไปยับยั้งระดับน้ำตาลของคนที่เป็นเบาหวานได้ ก็อย่างที่ผมเล่าไปในตอนแรกนะครับ ภาวะน้ำตาลก็เริ่ม เข้าที่ตับอ่อนก็ดีขึ้นร่างกายแข็งแรง ธรรมชาติของแพทย์แล้วก็คือก็จะลดยาให้กับผู้ป่วย แล้วก็งดจ่ายยาแล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่เป็นเบาหวานต่อไปดูแลตัวเองให้ดีนะ นะฮะภาวะเหล่านี้ก็จะได้ไม่กลับมาเกิดใหม่ ร่างกายก็จะมีความสมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ การรับประทานตัวนี้เนี่ยโดยทั่วไปผมก็จะให้ทานเพียงแค่เช้าหนึ่งฝา กับเย็นหนึ่งฝาส่วนใครที่มีความอร่อยแล้วไปยกกระดก เทเอาเองอันนั้นก็ต้องบอกว่ามันเปลืองเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก นะฮะอะไรที่ทานเกินไปมักจะไม่ค่อย ได้ เท่าที่ควรนะครับมันก็มีผลเสียไปในเวลาเดียวกันเช่นกันเพราะฉะนั้นควรทานเท่าที่ ได้รับคำแนะนำจะดีกว่านะครับเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดี อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่า <coughs> คนที่มีไขมันในเลือด นะเราจะเห็นได้ว่ากินยาเพื่อไปดูแลหรือว่าสลายไขมัน กินทั้งชีวิตทำไมกินไปกินมากลายเป็นลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดซะละ กินไปกินมาทำไมกลายเป็นหลอดเลือดแตกซะละ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นก็หมายความว่าเขาก็กินแต่ยาอย่างเดียวไงครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านลองส่ง วีว่าเข้าไปนะให้เขานิดนึงนะครับ การที่ผู้มีปัญหาเรื่องไขมัน กินยาอย่างเดียวเพราะหมอก็จะต้องบอกให้ออกกำลังกายละเว้นอาหารที่เป็นของก่อโทษแล้วไปก่อให้เกิดไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูงขึ้นเนี่ยนะฮะต้องละเว้นตามที่ แพทย์ให้คำแนะนำ ออกกำลังกายอาจจะไม่ได้ออกเพราะผู้ป่วยบางคนก็อาจจะมีภาวะที่สูงอายุอาจจะไม่ไหวลองเติมเต็มในส่วนวีว่าเข้าไปแล้วท่านจะเห็นได้เลยว่า ไขมันชนิดเลวที่อยู่ในร่างกายแล้วส่งผลให้ร่างกายเนี่ยดำเนินชีวิตไปด้วยความยากลำบากเพียงแค่เช้าหนึ่งฝาเย็นหนึ่งฝา ปรากฏว่าไขมันชนิดนั้นเนี่ยตัว แอล ดี แอล เนี่ย มันลดลงได้อย่างไร นะแล้วไขมันชนิดดีเพิ่มขึ้นได้อย่างไร เพราะกลไกของวีว่านี่แหละที่เข้าไปช่วยและเติมเต็ม นะฮะให้กับร่างกายของคนที่มีปัญหาสุขภาพแบบนั้นนะครับ วันนี้ก็ขอเพิ่มเติมนะครับในช่วงของรายละเอียดที่ผมมาเล่าให้ฟังวันนี้เพียงเท่านี้นะฮะท่านไหนมีข้อสงสัยก็อย่าลืมนะครับ ปรึกษาหารือนะครับกับผู้เชี่ยวชาญกับเภสัชกรนะครับกับผู้รู้ที่SRITHAI NETWORK เรามีและสำหรับผมเปิดโอกาสเต็มที่สำหรับพี่น้องศรีไทยทุกๆท่านรวมทั้งญาติพี่น้องหรือคนป่วย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงอยู่ กับSRITHAI NETWORKนะฮะร่ำรวยคู่ศรีไทยไปนานๆสวัสดีครับ